ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องนายและน้อง PATRICK วง Into One ด้วยครับ
และดิฉันเชื่อว่าหนึ่งในไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือการไปพูดคุยกับสองศิลปินหนุ่มจากประเทศไทยที่มาโด่งดังในประเทศจีน น้องนายกับน้อง PATRICK นะคะ จากวง Into One ค่ะ
Hello Hello。 <laughs> 那咱们来正式一点吧。Hello，大家好，我是 Into One 高星辰。 Hello，大家好，我是 Into One PATRICK 尹浩宇。
วันนี้เรามาเป็นทูตวัฒนธรรมของสถานทูตแล้วเนาะเป็นคนช่วยประเทศไทยในการส่งเสริมในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
น้องนายมองว่าในฐานะทูตวัฒนธรรมวันนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงแล้วก็ได้ทำอะไรไปบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับตำแหน่งนี้เราทั้งสองคนเป็นเกียรติมากๆสำหรับตัวนายเองอ่ะนายคิดว่าการที่ได้มาอยู่ตรงเนี้ยครับมันเป็นสิ่งเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆที่เราจะได้เผยแพร่วัฒนธรรมของประเทศไทยให้กับอ่าคนต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามได้รับทราบว่า ประเทศของเราก็มีวัฒนธรรมที่สวยที่สวยงามเหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างคือไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าเด็กสมัยใหม่ที่เขาอาจจะได้มาเห็นเราหรือมาติดตามนายกับ PATRICK เนี่ยเขาก็จะสามารถรู้ได้ว่าแบบมันจะมีบางอย่างที่เราสามารถสอนเขาได้ในทางอ้อมหรือว่าเผยแพร่ไปได้ในทางอ้อมยกตัวอย่างเช่น ความพยายามหรือว่าการมีเป้าหมาย
อื มอืมอืม
การมีความฝันอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆน้อยๆที่ อ่าเด็กๆหรือว่าคนสมัยใหม่อาจจะได้แบบซึมซับเข้าไปแบบแบบที่เขาไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยผมดังนั้น
คุณเป็นไอดอลจริงๆ
อ๋อขอบคุณครับ
อืม
ดังนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ สำหรับตัวเองมันก็สำคัญ
อืม
อืม
PATRICK ล่ะวันนี้ยืนบนเวทีเสียงกรี๊ดกระหน่ำเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกอ่าดีใจมากๆเพราะว่าแพทอะชอบมางานอะไรแบบนี้มันแบบหนึ่งก็คือเราได้เจอทุกคนสองก็
ใช่ ใช่
ค่ะ
คือเราเราได้สนับสนุนวัฒนธรรมทั้งของประเทศจีนและของประเทศไทย
ใช่ครับ อืม
คือเรารู้สึกแบบว่าเป็นอะไรที่ที่เรา
อืม
support มากๆอยู่แล้วใช่แล้วก็ จริงๆก่อนหน้านี้แพทว่าเราก็มีวิธีการต่างๆในการ support อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น เราจะชอบถ่าย vlog กัน
ใช่ครับ
เราอาจจะมีแบบอาหาร vlog อาหารไทยอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาเดินเล่นกันเอง
แล้วตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นี่ได้กินอาหารไทยบ่อยไหมครับ
vlog อะไรอย่างเงี้ย เออมีบ้างครับ
มีบ้างใช่ไหมนี่ผมแนะนำเลยเดี๋ยวต่อไปจะมีร้านอาหารไทย
มีบ้าง เป็นร้านอาหารไทย
มีใช่ไหมครับโอเค
มีสิบหกบูธเลยครับ
ส้มตำส้มตำปะ
ใช่มีสิบหกบาร์นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็ร้านอาหารไทย
อาหารเหนือ
อาหารเหนือ
ต้องบอกว่าวันนี้เดินในงานอะได้ได้เดินได้ดูดูงานรอบๆแล้วใช่ไหมคะประทับใจบูธไหนบ้างพอพูดถึงเรื่องอาหารการกินวันนี้มีร้านมาออกยี่สิบร้าน
ใช่ครับเยอะมากเอา
อืมได้ชิม
ได้ชิมครับ
อืมมีอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้กินเราก็ไม่ได้ไม่ได้ expect ไว้ขนาดเนี้ยครับคือด้วยความที่เราอยู่ประเทศจีนก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะถึงพริกถึงขิงขนาดนี้
อืม ค่ะ
คือมีมีร้านหนึงมีบูธหนึ่งครับเขาทำเป็น ของดอง
อืม
มีร้านหนึงทำเป็นกุ้งกุ้งแช่น้ำปลาครับ
อ๋อ
แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะทำกุ้งแช่น้ำปลาได้เหมือนไทยขนาดนั้น มันคือรสที่เหมือนมันมันคือรสชาติมันเหมือนกับสิ่งที่เราไปกินตามตลาดที่ประเทศไทยที่มันแบบ
อืม
มันว้าว
อืม
มันแบบวู้ <laughs> ประทับใจมากเลยครับ
ประทับอันนี้คือประทับใจกุ้งแช่น้ำปลา
มากๆเลย
PATRICK เดินแล้ว
คิดแบบเมื่อกี้เอ่อ ของหวานเนี่ยนึงแพทว่าอร่อยมากสาสาคูเขาเรียกว่าสาคู
ค่ะ
สาคู
อ๋อ
ใช่สาคูก็คือเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยแพทอยู่ไทยแพทชอบกินมากคือคุณแม่
อืม
ค่ะ
จะทำให้กินตลอดแล้วก็แบบพอมาอยู่ที่นี่คือเขาทำแบบหวานกำลังดีแล้วแบบว่าข้างบนก็แบบนวลๆแบบอร่อยมากเลยครับใช่
อืม อืม อืมก็เรียกว่าเป็นความประทับใจอย่างน้อยนอกจากมาเป็นทูตแล้วก็
ใช่
ได้กินของอร่อยด้วย
ยัง ยังได้อาหารอร่อยอิ่ม
ใช่รสชาติแบบ
ใช่
ท้องกลับไป
สุดยอดจริงๆ
ใช่ครับ
อืม
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะเสียดายยังอยากให้คุยกับน้องนายกับน้อง PATRICK กันต่อ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าค่ะ เต็มอิ่มจุใจกันไปเลยกับบทสัมภาษณ์นะคะ ตลอด สิบ นาทีเต็มของนายแล้วก็ PATRICK ต้องติดตามชมกันให้ได้ค่ะ
เยอะมากเลยอ่ะช่วยด้วย
งั้นแพทพูดก่อน
ค่ะ
ของแพทก็คือ
อืม
ส้มตำ
เยอะ
ค่ะ
เพราะว่าแพทรอมานานมากคือตั้งแต่มาถึงที่จีนแพทก็คือพูดตลอดว่าอยากกินส้มตำ
มากเลยอ่ะ
ของโปรดของเราก็คือส้มตำปลาร้าติดโคกอันนี้คือ
เออ
อันนี้คือเคล็ดลับของแพทก็คือคนก่อนนะเนี่ยเขาต้องกินส้มตำแบบ ปลาร้ามีปลาร้าแล้วเราก็คือแล้วเขาไม่ต้องล้างครกแล้วทำให้เราเลยอย่างนี้ก็คืออร่อยสุดคือคือตอนแรกตอนที่มาถึงที่นี่เนี่ย
มีมีแบบปลาร้าอืม อืม
อืมเราไม่เคยคิดว่าจะมีคน support แล้วก็ชอบเราเยอะขนาดนี้ใช่แล้วแบบเราแพทจำได้ก็คือตอนนั้นเนี่ยมันมีแบบงานเขาเรียกว่าอะไรงานออฟไลน์ครั้งแรกที่จีนแล้วก็มีแบบมีคนถือแบบป้ายไฟให้เราคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบดีใจแล้ว
เยอะขนาดนี้ ดีใจมาก